กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมที่ติดตามช่องมะพร้าวซิ่งนะครับหลังจากที่เราหายไปนานเลย วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นรถดรีมซุปเปอร์คัพนะครับผม ซึ่งเป็นซุปเปอร์คัพของใคร ถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมจะรู้นะครับว่าซุปเปอร์คัพคันนี้เป็นของใครครับ ดูสภาพนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็ได้ที่ผมหายไปคือผมไปเรียนหนังสือนะครับทุกคนและก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับนี่ครับธุรกิจผม ขายรถนะครับผมใครสนใจก็ติดตาม Facebook ได้ณัฐศักดิ์ชลารัตน์นะครับผมเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปนะครับผมนะผมเอ่อเป็นพ่อค้าขายรถแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นซุปเปอร์คัพของผมเองนะครับของน้องชายไม่ใช่ของผมหรอก นะครับผมไปซื้อมาแล้วก็มาทำใหม่ให้น้องชายนะครับผมบิว นะครับ นี่ครับวัยรุ่นชอบนะครับผมชุดหน้าเบานะครับ คันนี้ก็สเต็ปก็ แคมท่อสเตอร์นะครับผม <laughs> รถไม่แรงครับแต่นั่งแซงก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่างที่เก็บสภาพให้ผมนะครับอันนี้ถ่ายคลิปแบบเรียวๆนะครับผมดูหน้าช่างนะครับผม ช่างคนนี้สนใจติดต่อได้นะครับแห่ไม่ได้ขายนะครับผมนะติดต่อไม่ได้นะครับเดี๋ยว แฟนช่างมาดูคลิปนี้แล้วจบเลยนะครับผมอันนี้คือพี่ชายของผมนะครับอันนี้คือ ดีมนะครับผม นี่นะครับซุปเปอร์คัพของพี่ชายผม รถซื้อแกงนะครับคันนี้ นี่ครับมีสติกเกอร์คนดังด้วยนะนี่ นี่เป็นไง นะครับเรามาดูดีมกันต่อของเรานะครับผมมาดูดีมเรากันต่อ ดีมคันนี้จัดทรงมานะครับผม มาเล่าประวัติดีมคันนี้ก่อนนะครับผม จัดทรงมาใหม่นะเมื่อก่อนคันนี้เป็นรถเชงนะครับผม คันนี้เป็นรถเชง และทีนี้เขาไม่รู้เขาคิดยังไงเขาจะขายนะเออทุกคนแล้วผมไปเจอในเฟซ แล้วคันนี้ไม่มียังไม่มีเล่มนะครับผมเพราะว่ารถซื้อซื้อเพิ่งซื้อออกมาอ่าซื้อออกจ่ายจ่ายอะไรล่ะจ่ายงวดเพิ่งหมดเออแต่เจ้าของรถไม่ไปโอนเอานะครับผมเขาขายเขาขายผมก็เลยเห็นในทีนี้ผมก็เลย อ่าไปติดต่อนะครับผมไปติดต่อเขาว่ามันทำเล่มได้ไหมก็สรุปคือทำเล่มได้นะครับผมรถคันนี้ถ้าทำเล่มเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นรถเป็นชื่อผมนะครับผมภาษีหกห้านะครับและผมก็จะทำการเอาไปเปลี่ยนสีนะครับผมในเล่มเป็นสีม่วงนะครับ มาดูอะไรนะครับ ล้อนี้ก็จะเป็นชุดหน้าเบานะครับผมร้อยสิบกึ่งนะครับปั๊มนิชชินน่าจะไม่ใช่แท้นะครับผมนี่ แล้วก็ล้อเป็นวงล้อบันไซ ดุมหน้าเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมนะ ก็อ่าพูดถึงชุดล้อกันนะครับผม ใครสนใจชุดล้อชุดนี้ผมผมขายในราคา สองพัน บาทนะครับผมพร้อมจานพร้อมดุมและก็พร้อมวงล้อนะครับผมพร้อมยางทุกอย่างเลยยกไปเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ชุดสีเป็นสีม่วงนะครับผมผมก็มาเก็บสภาพใหม่นะตัวนี้อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับผมท่อเดิมเดินคอ นะท่อเดิมเดินคอ น่าจะเป็นผ่าผ่า ผ่าเปิดนั่นแหละ แต่มันแบบอยากกระพือกระพือนิดหน่อยนะ ก็มาดูพักเท้าต่อนะครับผม พักเท้าเป็นพักเท้าเจาะนะครับผมนี่ พักเท้าเจาะ ก็คันนี้ก็มาไล่ ไล่ระบบไฟนะเออ ก็มีกลับมาดูข้างหน้า <laughs> อันนี้เป็นฝาวาล์วเป็นเหมือนของเวฟร้อยสิบผมแต่ก่อนอะถ้าผมมีคลิปรีวิวน่าจะมีอยู่ มันผมใส่แบบนี้แหละเออมันนานแล้วแหละแต่ผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับผม อันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะทุกคน ชิ้นนี้เป็นคาร์บอนแท้ อันนี้เป็น Kevlar ห้า ดี นะครับผม ทุกคนดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Kevlar ห้า ดี กับคาร์บอนแท้ อันนี้คาร์บอนแท้นะ งานหุ้ม อันนี้ Kevlar ห้า ดี นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar ห้า ดี นะครับผม คันนี้จะเน้นสเต็ปแบบไล่ Kevlar ห้า ดี สลับกับคาร์บอนนะครับ เพราะเขาทำมา อันนี้เป็นคาร์บอนแท้นะ เนี่ย แท้ป่าวะ เออ อันนี้แท้งานหุ้ม อันนี้เป็น Kevlar ห้า ดี นะครับ ชุดหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้ พวกนี้ก็เป็น Kevlar หมดเลย เรือนไมล์มีแผนว่าจะเปลี่ยนเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับผมแต่ของหมดนะ สั่งไปแล้วของหมดเขาบอกประมาณอีก สองสาม อาทิตย์จะมาก็จะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็สั่งแล้วยังไม่มานะครับผม ตุ้ม <laughs> เหลือข้างเดียวสั่งแล้วครับ ยังไม่มานะ เดี๋ยวอะไรมาผมก็จะอัปเดตให้ดูว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง แล้วก็ชุดน็อต เลดนี่ครับ สั่งมาใหม่แล้วนะครับผม ก็จะเอามาไล่เพิ่มอีก ตรงนี้ยังไม่ได้สั่งข้อกุญแจเป็นแบบ Kevlar ยังไม่ได้สั่งนะ ก็มาดูตรงนี้ต่อนะครับคอนโซลกลางเป็นคาร์บอนงานหุ้มนะครับผมนี่คาร์บอน งานหุ้มคาร์บอนแท้นะครับผม ก็น็อตก็ไล่น็อตนคมมานะครับน็อตแข็ง ไล่นคมมา แต่ว่าก็สภาพก็นี่แหละครับ อันนี้สั่งแล้วนะครับผมใส่เป็น Kevlar สั่งแล้วนะครับอ่า Kevlar แบบตัวบนอะ Kevlar แบบตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็อาจจะมีแผนเปลี่ยนเป็นเลดนะทุกคน อะไรพวกนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเลดหมดเลย เดี๋ยวรอก่อน แล้วก็ชุดล้อเนี่ยขายนะครับผมสองพันนะ เพราะว่าจะจะขึ้นล้อใหม่นะ จะใส่พวกดุมเจาะนะครับ อันนี้ก็ใส่มาใหม่เป็นสีเขียว นี่ครับสภาพใส่เป็นอาร์มประวานนะผมอาร์มกล่องประวานแล้วก็บังโซ่ประวานนะเวฟร้อยยี่ห้าประวาน อันนี้โช้คเป็นไวเดแท้นะครับผม อ่า สายชิงเขาใส่กันนะ ไวเดแท้ แต่เป็นไม่ใช่ตัวมีแก๊สนะ เป็นตัวแบบธรรมดา นะครับ ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรอะตรงท้ายเนี่ยอ่าเป็น Kevlar ห้า ดี แล้วก็เป็นเบาะเอกนาทองนะครับ ตัวนี้ก็สั่งแล้วเป็น Kevlar นะ Kevlar สั่งแล้วมีอะไรอีกอะที่สั่งจำไม่ค่อยได้นะ มันหลายรายการนะทุกคน อันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะเจ้าของเปลี่ยนมาใหม่ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ทุกคนแบบ ยังไงอะ อ่ารถคันนี้ซื้อมาในราคา ทุกคนเชื่อไหมทุกคนว่ากี่บาทนะลองทายนะ ใครที่ติดตามผมอยู่ลองทายนะครับผมอ่าใครทายถูกเอาทุกคนว่ากี่บาทลองคอมเมนต์มานะ ราคาคอมเมนต์มาละเออลองทายดูรวมแบบค่าทำเล่มค่าอะไรแล้ว ทุกคนว่าผมซื้อมากี่บาท และผมเก็บสภาพเมื่อที่ผ่านมานี้หมดกี่บาทนะ ลองทายดูครับอันนี้ก็สั่งใหม่นะกำลังมาเนี่ย แตก เนี่ย เอ่อปั๊มหน้าอ่าปั๊มหน้าผมจะเปลี่ยนใส่เอาของร้อยสิบนะเป็นปั๊มเมาส์ ห้าสิบ เอ เป็นงานรถประกวดนะครับผมแล้วก็จะไล่น็อตนคมให้น้องชายนะผมก็จะเอาสายให้หมดเลยที่อยู่ในรถเวฟของผมนะ ผมก็จะเปลี่ยนออกเพราะมันเบรกไม่ค่อยดีนะไอจานนี้ผมก็จะ ก็ขายอ่ะขายไปเลยเพราะว่าผมจะเปลี่ยนชุดล้อเป็นเป็นของร้อยสิบอันนี้มันเป็นของร้อยยี่สิบห้าแต่นั้นมันเป็นของร้อยสิบสายเบาเขาใส่นะ ก็โดยรวมก็นี่น็อตไล่มา โอเคนะก็ถือว่าโอเคนะ ฟังเสียงไหมทุกคนเออผม ตอนมารถคันนี้สตาร์ทมือไม่ติดนะครับนะดูนะ นี่ระบบไฟนะครับผมดูสตาร์ทมือนะครับผม อ๋อลืมนะครับล้างรถนะครับผมลืมเอาออก แตกเลยถุงพลาสติกแตกเลยครับ อ่าหัวฉีดสองระบบนะครับทุกคนใครเคยเห็นบ้าง เขาทำหัวฉีดสองระบบมานะทุกคนนะเห็นไหม ผมจะซูมให้ดูเห็นปะ นี่ เนี่ยตัวหนึ่งหัวฉีดจะอยู่ตรงตรงปากเรือนอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงที่เดิมนะ เป็นหัวฉีดสองระบบผมก็งงอยู่ว่าแบบไหนนะ นะครับมันเป็นสองระบบก็ก็สองระบบแล้วครับ อ่าผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับผม ไม่ติดนะครับเพื่อนต้องสตาร์ทเท้าแล้วล่ะ อุ้ยเกือบล้มนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ช่างสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอ้โหน้ำเข้านะครับ น้ำเข้านะครับทุกคน น้ำเข้าท่อนะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับ น้ำเข้าท่อ น้ำเข้าท่อนะทุกคนมันเลยไม่ติดนะครับเต็มเลยนะครับ นี่ครับเสียงก็ประมาณนี้นะผม แคมท่อสเตย์ครับเสียงประมาณนี้แหละ นี่ครับ น้ำเข้าเต็มเลยเดินเบาครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนรถ โดยรวมก็ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจรถอะไรกำลังเข้าใหม่นะครับผมมีเวฟร้อยสิบเข้าใหม่เก็บสภาพมาแล้วใครสนใจก็แชทมาได้นะครับกับเวฟร้อยยี่สิบห้ากำลังมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ติดจองนะครับผมเขาจะมารับแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่เห็นหน้านะครับผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายให้ให้ชมนะครับเพราะอยากทำคลิปจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยครับผมห่างหายไปนานเลยก็พยายามจะทำคลิปให้ทุกคนนะครับผม ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ยังติดตามผมอยู่ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่าใครเจอผมผมแจกสติกเกอร์นะครับทักได้นะครับผมรถคันนี้ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเจอที่ไหนทักได้ผมเอาสติกเกอร์ติดตัวตลอดนะครับหรือตามบ้านก็ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ